สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผม มื้อนี้คือเก่าครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศการขายของนั่นนู่นนี่คือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งไปลุยกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตำหยังแม่ค้ามื้อนี้
ตำทะเลค่ะ
ตำทะเลโอ้คือแดดแท้วะแม่งไปข้างนอกลูกค้าเป็นไดมื้อนี้ลูกค้าเกือบเต็มร้านเพราะว่าโต๊ะเรามีสามโต๊ะ <laughs> เลยเกือบเต็มตำทะเลพวกนี้ อืม
ว่าอันนี้กุ้งกุ้งสดมันบ่จ้าเปียก
แม่ค้าคือหน้าเป็นจั่งซั้น
ค่ะค่ะหิวหน่อย
ฮึ
สามสิบครับ
แม่ค้ามารับของ
ได้เท่านี้ดิ
วันแล้ว
สวัสดีครับ ผู้จักกันวะ
นี่ ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามติดตาม
ลูกค้าที่น่ารักพร้อม
อืม
เอาแคบหมู
แค่หมูจากกันครับ อันนึงอันแบบไหนเอ่ยแบบติดมันหรือว่าไม่ติดมัน ไม่ติดมัน ครับ
ลูกค้าโบกไม้โบกมือใส่พร้อม สุดยอดเลย โอ้
อ่าถือเลขความ
เบิ่ง เอาคนคนเข้ากัน
จ้า
ตำให้ไผนี่
นี่แหละตามให้คุณนานี่แหละ
โอ้คุณน้าคุณแม่อ่าแม่
คุณนา
แม่เอื้อยขายของ น้าแขกนะครับ ผู้ไปหาปลาไปญ้อปลามาเฮ็ด
อันนี้หน้าเอื่อยนะรวยนี่เนี่ย
เอื้อยน่ะรวย
อืม
อ๋อ ข้างหลังนี่บ่
อืม
อืม
เป็นคุณเป็นป่ามันบอกว่าแมนเป็นอา
คุณป้าตัว อา
ว่าเป็นน้องเป็นน้องอืมแล้วมาอุดหนุนร้าน
อืม ขอบคุณครับผม ใส่ทรพี
แม่สิเปลี่ยนเราซื้อมาและจ้ะแม่บอกว่าเปลี่ยนในลูกเอ้ยค่ะ
อืม
มันสิบ่ค้างแม่ว่าสิเอาย่างไก่ผมได้ว่าจับมันจังค้าง
ย่างไก่คือหยังวะ
ย่างไก่ไอ้ค้างไหม
โอ้ ซุ่มตัวนั้น โอ้
เปิดย่างไก่ของขังค้างไก่เนาะ
บ้านข้อยเอิ้นซุ่ม
อันนี้หกสิบตำป่าค่ะไอ้ตำทะเลกุ้งสด
มาเบิ่งแม่ค้าผู้สดใสผู้สุดสวย
สดใสค่ะ
เกือบได้ผู้บ่าวว่าหั้นนี่
อยากฝากลูกค้า
ลูกค้าที่น่ารักเดะว่าหั้น
ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ
ครับผม ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุน ตำหยังบัดนี้
ขวดลิ้นไอ้ขวดขวดขวดทำความสะอาดเลยขวดลิ้นมันถือข้าว น้ำมะฮงหน่วยที่สิบแล้วเนี่ยเอาอะไรคะ
ที่
เผยมาขึ้น
หน่วยเมื่อคืน
ขอบคุณค่ะจ้ะ
ยี่สิบบ่แม่น เอาไปใส่แล้วไหมค่ะปลาเผา เมืองสัน เบิ่งเมนูพี่น้อง กูนะเต็มผนังเลย
นี่ยังทำทำยังไม่เสร็จ
อันนี้ยังทำไม่เสร็จ ทำซ้ำซาเสียก่อน
ขอบคุณค่ะ เจ้าเลย
วิธีการยำบักหุ่งมื้อนี้ก็จะมาบักหุ่งกรอบแม่นบ่
ถ้าเราแต่งเอาผักก่อน กรอบทุกมือเลยเดี๋ยวนี้
บ่
อัน
อันใด
มีดมันยาวมันก็เลยแบบเวลาห่อยำห่อนี่มันก็เลยทรงมันติดหมองปลายมัน
อืม มีดมันยาว
ตัวไอ้ต่อยตวนหันต่อยโคโลเคเลจังซี่ล่ะ
ตอนตอน เหมือนโคโลเคเล
ค่ะ เดี๋ยวพี่ต๋อมจะมาแล้วนะตอนนี้โควิดระบาดพี่ต๋อมบอกมายังไม่ได้เราอุ่นเราขึ้นอยากกัน
ตอนแรกสิมา
บอกพี่ต๋อมหน่อยส่งข้าวปุ้นมาให้แล้วนะคะส่งไปฮ่องกงให้แล้ว
ครับผม ผมส่งไปแล้วครับเมื่อกี้นี่
ค่ะ
วังใดนี่ล่ะมันฮ้อน
เอ่ยเราสั่งมาแล้วสามสี่หมื่นที่แล้วคือพอมาขึ้นผ้าหยุ่งไรเลยท่านน่ะส่งขอโทษได้หลายจ้ะพี่ต๋อมจ้ะ
แล้วมื้อนี้ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วครับ
ส่งให้เรียบร้อยแล้ว
อีกประมาณสามเดือนน่าจะได้รับของ
ตาย
<laughs> เว้าหยอกเด้อครับพี่น้อง เบิ่งซอยบักหุ่ง ตอนจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บเอาอันนั้นขูดบ่แซ่บเนาะ
แม่มัน มันบ่แซ่บคือว่าหั่นล่ะ
มันเป็นเส้นยังไงไม่รู้
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ พี่น้องเบิ่งหมูกรอบ พาพี่น้องมาเบิ่งตามสั่งเด้บัดนี้ นางทิพย์ลงมือเองโอ้ยเอาอีกแล้วข้อย <coughs> ตัวขึ้นบัดนี้ เมนูหยังน่ะ
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ ห่วยมันไผล่ะนี่ <laughs> คะน้าหมูกรอบ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องชิมซะก่อน ตามสั่งก็มีแล้วเด้อครับบัดนี้เด้อ ผู้หนึ่งคือก้มผู้หนึ่งคือเร่งแก๊สนะ <laughs>
กะเพราทะเลเพิ่นจ้ะ
อืม กะเพราทะเล แสดงว่าต้องเค็มแม่นบ่
ค่ะเพิ่น
น้ำทะเลมันเค็ม วัตถุดิบของเรา ตอนนี้มันดิบอยู่ครับ แต่ว่าเอาลงกระทะแล้วมันสิเป็นวัตถุสุก
ค่ะ แพงเห็นบ่
รับมุกให้พร้อม เพลงมานะ ได้ละบาดนี้แม่ค้ามายืนบังกัน ผู้นี้บังมิดเลย <laughs> เว้าหยอกเอื้อยเด้อครับบ่ได้บูลลี่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าหยอกเว้าหัวกันครับ แต่ข้าว่าเขาสวยเขางามมื้อนี้ เป็นเม็ดดีดี
ยังไงสัมผัสลูกค้า วี ไอ พี เฮาดู
ลูกค้าพี่พี่ ย้านเพิ่นอยากอาย
<laughs> เอาแนวตาข่อยอยู่ไสล่ะ
เอ้าเห็นเห็นการตักบ่เนาะห่านี่
เบิ่งแม่ครัวคนห้องเบิ่งแม่ ข้างในบ่อีหล่ะ
หืม ค่ะ
จักเดือนแล้วมันเที่ยวมาดูๆเด้อมันสิได้มีหลานอีสา
อืมสิได้มีหลานอีสา
อืม
เปล่าเอาสิ
แม่น
เรื่องนี้บมอน้ำสุก
แม่นค่ะ
จักบาทนี่
เท่าใดไม่มีไข่ดาวสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
เบิ่งลูกผัดกะเพราดิแซ่บ
ข่อยสิจามเท่าเด้อเลย
ไม่ค่อยได้หรอกเออบ่ต้องเอา
กะเพราทะเลพี่น้อง น้ำทะเลห่อมาแต่ชลบุรีบ่ได้นี่
ค่ะ
ที่เห็นต้มอยู่นะว่ามันน้ำซุปเด้อครับน้ำทะเลโดยเฉพาะ <laughs> จั่งสิเพิ่นจั่งสิเชื่อเนาะว่าเป็นกะเพราทะเล
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แม่ค้าปลาเผาได้จักตัวแล้วมื้อนี้
โอ้ยวันนี้ได้แปดตัว
โอ้อันละห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวตัวนี้
แปดตัวจ้า
เอาคือกินน้ำส้ม
น้ำนั่งอีกนิดนึง
<laughs> ตกแลงมา
น้ำชาเก๊กฮวยนิดนึง
มื้อนี้ได้แปดตัวครับพี่น้อง เอาของมาส่งพอดี ครับผมคุณภาพรสั่งได้สั่งดี เซ็นรับบ่ครับ
เช่นครับ
ผม
ชื่อหยังครับ นี่ครับ คุณตะวันเนาะ
ขอบคุณครับเพิ่นสั่งของมาจากอ่าปาตาริโกพู้นเดะนี่
เอียงกันนะ
ปาตาริโก <laughs> คลิปนี้คือออกมาล่ามจามจาแท้วะ
เผ็ดบ่ค่ะ
ตำอีกแล้ว
โอเคค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ตำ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 หยังก่อนฮึ
ตำธรรมดา
ตำธรรมดา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตำลาวนะพี่น้องนะ
ค่ะ
แล้วแต่คนจะเอิ้น
อืม
พอดีไปอยู่กรุงเทพโดนก็เลยพูดแบบนี้ครับ
โดนใครอ่ะ
นานนาน
อืมคือยังอยู่นี่
ถือว่าเครือ
มือนี่เนี่ย
ๆมื้อนี้ถือมีด บ่ใส่มุกให้เนาะพามพาม ปกติมันจะมีเอฟเฟกต์วิ่งตรงนี้
ฮะ
ปกติมันจะมีเอฟเฟกต์วิ่งตรงนี้ว่าพามอย่างนี้ แต่ไม่ได้ทำนะครับ
ขี้เกียจตัดเพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ
มันมีเวลาตัดครับ แต่เล่นเดือกับพอแห้งแล้วนี่
หืม
<laughs>
อะไรนะ
จะเป็นว่าหยังกัน ตำไปตำไปเดี๋ยวลืมใส่นั่นใส่นี่อีก
มันลืม มันลืมอีหลีดิ
โอ้
ของจริง
บ่แม่นเออนัดบ่เว้านะ ยั่วยั่วยั่ว แซ่บแล้วแม่นบ่นี่
แซ่บแล้วค่ะ
ต้องชิมเลย ปาดโธ่คือเป๊ะเลยวะ ส่งต่อความแซ่บนัว การันตีโดยอีนางทิพย์ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆผู้ที่มาอุดหนุน ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องกันแล้วกันนะครับเนาะ <laughs>
สามสิบค่ะตามธรรมดา
ธรรมดาสามสิบ
ถุงละสิบครับ ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
Thank you.
เอาคือยิ้มใส่กล้อง หน้าตาคือสดใสแท้มื้อนี้ บ่เว้าประชดนะ <laughs> อยากนอนกันบ่แรงนะ ไปเข้าในเรือนนั่งโซกันไป เอ้า คืออากลากอยู่บัดนี้
ตำบักหุ่งแล้วเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาเอาบักหุ่งแล้วแป๊บนึงพี่น้อง
เอ้า
ลูกค้า วี ไอ พีเอา
อ๋อเขาพี่
คือ
กระซ่อมมา
พี่
พี่พี่
สวัสดีค่ะไปใส่มาสัมผัสแน่
เป็นนครพนม
โอ
พี่น้อง้คะ เบิ่งการแต่งตัวของลูกค้าของเรามากมากเลย เบิ่งคุณน่ะหาอยู่
เรื่องใด
เป็นเงิน
หากินกับหมานคักเบิ่งแต่อัน อันไอ้ยังเกาะ
จักบาทน้ำปลาน้ำ
กะตา
น้ำปั้นสับปะรดบ่มีเด้อหมดแล้ว
กระตั้งเงิน เอาอันนี้ก็ได้
สับปะรดหมด
กระตั้งเงินกระตั้งเงินอันเนี้ยเนี่ยยังกับบลูเบอร์รี่เนี่ย
เออเออเออ
น้องสาว
เป็นเก้าสิบบาท
ไปไสมาให้สัมภาษณ์แหน่
อาจารย์นครพน
ไปหยัง
ม ไปเลาะไปเล่น
ไปหาไปหาผู้หรือไปหาแม่นี่
ไปเลาะ
ไปหาผู้หรือไปหาแม่
ไปเล่น ไปเที่ยว
ไม่บ่เห็นหน้าบักโดน
เที่ยวข้อเดือน
ลูกค้ามาอีกแล้วว่าหั่น
เออไปแบบ
ร่วมว่าสิเข้าไปนั่งในเรือน โซกันนั่งเซามีแรงตากแอร์ครับพี่น้อง ลูกค้าก็มาอีกนี่เห็นบ่นี่ สั่งตำบักหุ่งอีกแม่นบ่ว่าหั่นนี่เอาเดี๋ยวจักหน่อยไปตำให้อีก
แมน แต่มาหุ้งอันนี้ไหมเออแมนเนาะ อีกพวกนึง
กำลังขวดโคกอีกแล้วโคกหนึ่ง
นี่ตำป่าทะเลค่ะ
ตำป่าทะเลเผ็ดอิหยังเกาะ
เผ็ดน้อยเอานัวนัว
เผ็ดหน่อยนัวๆโอ้ถือขิง
ถือทิ้งแม่ค้าเลยค่ะแม่ค้าก็ชอบกินนัวนัว
อันที่ว่าแซ่บนัวซะบ่เนาะอืม
วันนี้ปลาเผาได้เท่าไหร่นะสิบห้าตัว
เอาว่าหันคือว่าแปด
นะ เขาโทรมาสั่งหนึ่งเห็นไหม
ตี้
เหมาเลย
สุดยอดสิบห้าตัวไปเลยจ้า
เลย นั่งยิ้มแฉ่งเลย
เซอร์ไพร ส์ มากเลยจ้ะมื้อนี้
กรวดกรวด
แล้วรอบแรกค่ะเจ้าก็มีออเดอร์อีกสามตัวค่ะ
โอ้เป็นเศร้าแล้วตัวนี้
จ้า
นับยังไงบ่ได้เศร้าสามบวกสิบห้า เศร้าโหลดพี่น้องมันจังยังได้การ <laughs> บอกไปหลายๆตัวมันจังอันใดเนาะ หลังจากที่เข้าไปในเฮือนได้แวบเดียวก็ลูกค้าก็มาคือเก่าพี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับการติดตามคลิปนี้เฮาก็พามาเบิ่งสถานการณ์เนาะอัปเดต
จ้า
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำ ไอ้ มื้อนี้บรรยากาศ
ฮอด
สามสิบสี่องศาแต่ว่าก่อนหน้านี้สองมื้อมันฝนตกฝนหยังก็เย็นมาจักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้อู้แดดคักแดดแน่ ต้องขออนุญาตเข้าไปในเรือนแวบเข้าไปแล้วว่างั้นนี่ก็ได้ออกมาก็ อ่ะสิมาทิ้งท้ายให้พี่น้อง สิมาลาพี่น้องไปก่อนคลิปนี้เดี๋ยวจั่งใดสิมาพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ